ในท้องตลาดก็จะมีถั่งเช่าบดจำหน่ายอยู่ค่อนข้างเยอะ อันนี้นะครับเป็นผงถั่งเช่าที่ทางเราสกัดมาแล้วเข้มข้น ถามว่าต่างกันตรงนี้ยังไง สกัดให้เข้มข้นออกมายังไงสารออกฤทธิ์
มันก็ไม่มี
สิ่งที่เป็นตัวตั้งราคาของถั่งเช่าคือสารคอร์ดิซิปิน สวัสดีครับกลับสู่บ้านนักวิจัยตอนที่สี่นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปสั้นๆกัน แต่ว่าเป็นคลิปที่มีความสำคัญมากนะครับ หลายๆคนในท้องตลาดเองคุณผู้ฟังอาจจะได้ยินว่าทำไมถั่งเช่ามันมีหลายราคามาก ราคาโอ้โหตั้งแต่ถูกมากๆจนแทบจะไม่น่าเชื่อไปจนถึงราคาสูง วันนี้ผมมา ไขข้อข้องใจนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าถั่งเช่ามีกี่ชนิดนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพูดว่าเป็นถั่งเช่าทิเบตนะครับ แต่ว่าในท้องตลาดเองเนี่ยก็จะมีถั่งเช่าที่สกัดแล้วก็ถั่งเช่าแบบบดผง อันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูกันเลยว่าถั่งเช่าเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ อันนี้เป็นถั่งเช่าในท้องตลาดนะครับที่
จาก
ธรรมชาติ
จากธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติค่ะ
เป็นตัวตัวอย่างนี้หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ อันนี้ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ที่ท่านเห็นอยู่นี่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัดคำถามข้อแรกไปเลย ถ้าบางท่านมาบอกว่าเราขายอย่างเงี้ยเป็นตัวตัว
เป็นไปไม่ได้
อัดแคปซูลให้
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
นะครับ แคปซูลท่านเนี่ยตัวหนึ่งก็ประมาณครึ่งแคปซูลด้วยซ้ำ
ครับ
ออกมาประมาณ สองร้อย มิลลิกรัม ฉะนั้น หนึ่ง แคปซูลต้องราคาประมาณ สามพัน บาท
แคปซูลเดียวนะ
แคปซูลเดียวนะครับ
ไม่ใช่ขวดนะฮะ
ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าบอกว่าถั่งเช่าจากธรรมชาติมาอัดแคปซูลให้ท่านขายในราคา สิบ บาท มันเป็นไปไม่ได้
ต่อแคปซูล
ต่อแคปซูลเนี่ย สามพัน บาทนะครับ ถ้ามาจากถั่งเช่าธรรมชาติ ข้อข้องใจที่สองคือ อันนี้เป็นถั่งเช่าที่จากการเพาะเลี้ยง อันนี้เป็นแผ่นถั่งเช่านะครับ ที่เราเพาะเลี้ยงในนวัตกรรมของเรา horizontal biofermentation นะครับ ในท้องตลาดการเพาะเลี้ยงก็แตกต่างกัน แต่ว่าถั่งเช่าที่เราเพาะเลี้ยงเนี่ย พอเรามาทำแห้งแล้วเนี่ย ให้เห็นว่าแห้งขนาดไหนนะครับ พอเราเอาไปบดเสร็จเนี่ย มันก็จะเป็นถั่งเช่าผงนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือตัวนี้แหละมาบดนะครับ ถามว่าในท้องตลาดก็จะมีถั่งเช่าบดจำหน่ายอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาบดเนี่ย มันก็จะไม่แพงมากนะครับ เราจะให้ดูว่าเวลาบดแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับในน้ำนะผมลองตักมาให้ดู สิ่งแรกที่เราเห็นนะครับ ถั่งเช่าที่บดผงนะครับ มันจะไม่ละลายน้ำ ไม่ว่าจะคนยังไงเนี่ย มันไม่ละลายนะครับ ยังไงก็ไม่ละลาย ถั่งเช่าบดผงเนี่ย คือต้องเรียกว่าทำง่ายกว่านะครับ
ครับ
เพราะว่าเอาถั่งเช่ามาอบแห้งนะครับ แล้วเราก็อัดแคปซูลเลย
ครับ
นะครับ
ก็ราคาถูก
ราคาก็จะถูกลงไปเยอะ
ครับ
นะฮะ แน่นอนว่าปริมาณสารออกฤทธิ์ทั้งหลายเนี่ย มันก็ย่อม ลดลงไปด้วยนะครับ เพราะมัน
ครับ
เรียกว่าเป็นเป็นวัตถุดิบอะ
ใช่
ครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นผงถั่งเช่าที่ทางเราสกัดมาแล้วเข้มข้นนะฮะซึ่งถามว่าต่างกันตรงนี้ยังไง ก็คือเราเอาถั่งเช่านี้นะมาสกัดเข้มข้นสิบเท่านะครับสิบเท่าก็คือเวลาเราสกัดนะครับเราลดปริมาณน้ำลงเพื่อให้สารออกฤทธิ์ข้างในเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นแล้วเราก็ไปทำแห้งหมายความว่ายกตัวอย่างว่าน้ำหนักอันนี้สิบกรัมเราจะได้สารสกัดออกมาแค่หนึ่งกรัม เนี่ยแหละครับคือความหมายพูดง่ายๆว่าท่านก็ต้องกินอันเนี้ย สิบกรัม เท่ากับขั้นตักมานิดเดียวแค่กรัมหนึ่งของถั่งเช่าสกัด อันนี้คือตามหลักการนะฮะ ซึ่งข้อแตกต่างที่ท่านสามารถดูได้นะครับก็คือถั่งเช่าสกัดเนี่ย เขาจะ ละลายน้ำนะครับ ลองดูว่าจะค่อยๆละลายนะฮะแต่ว่าแป๊บเดียว ก็จะละลายน้ำหมดแล้ว
อันนี้สารออกฤทธิ์ก็จะเข้มข้น
ครับ คราวนี้ ก็จะตอบข้อข้องใจของหลายๆท่านนะครับเพราะว่าผมได้รับเรียกว่าคำถามจากคุณลูกค้าค่อนข้างเยอะมากบางที่เขาก็เขียนว่าใส่ถั่งเช่า อ่าสามร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเท่ากับของเราเราก็ใส่เอ่อเราใส่ประมาณนี้
บางที่ใส่แปดร้อยมิลลิกรัม
บางที่อ่าใส่แปดร้อยมิลลิกรัม
ทำไมถูกจังเลย
อ่าเนี่ยแหละครับตอบคำถามเลย คำถามแรกคือแปดร้อยมิลลิกรัมเป็นถั่งเช่า
ไม่ได้สกัด
อ่าดูฉลากให้ดีนะครับสิ่งแรกเลยอย่าลืมนะว่าแปดร้อยมิลลิกรัมถั่งเช่าบดผงเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็คือแปดสิบมิลลิกรัมถั่งเช่าสกัดท่านได้แค่แปดสิบนะไม่ใช่แปดร้อยอันนี้ทดสอบง่ายๆเลยถ้าท่าน เคยลองซื้อมาแล้วก็เอามาละลายน้ำง่ายๆเนี่ยครับต่างกัน คนละเรื่องเลย
ดูที่ ดูที่ก้นนะครับ
นะครับ อันนี้ข้างๆก็เห็นชัดเจนว่าด้านหนึ่งละลายด้านหนึ่งไม่ละลายนะครับคราวนี้ก็จะมาตอบคำถามต่อไปว่าแล้วถั่งเช่าสกัดเองอะ ต่างกันอย่างไรบ้าง ถั่งเช่าสกัดเองท่านไม่มีทางรู้เลยว่าข้างในมีอะไร ใช่ไหมครับ สิ่งที่จะตอบคำถามให้ท่านได้ก็คือเครื่องข้างหลังผมนี่นะครับ เรียกว่าเครื่อง High Performance Liquid Chromatography นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า เอช พี แอล ซี อ่าเรา ถามว่า เอช พี แอล ซี เนี่ยเขาทำหน้าที่ยังไงในการ วิเคราะห์สารออกฤทธิ์นะครับถ้าให้ลงลึกนำให้อาจารย์เคมีช่วยอธิบายดีกว่า
ครับ เครื่อง เอช พี แอล ซี เนี่ยมีประโยชน์มากในการใช้วิเคราะห์ปริมาณสารออกฤทธิ์สามารถใช้วิเคราะห์ปริมาณสารออกฤทธิ์ทั้งเป็นที่เป็นยารวมถึงยาที่เรายาคน
ยาคนที่บริโภคกัน
นะครับ สมุนไพรยาสัตว์สารอินทรีย์ทั้งหลายแหล่นะครับตราบใดที่เรามีสารมาตรฐานมาเทียบเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราตั้งโจทย์ตรงนี้ปุ๊บ
ครับ
นะครับว่าในถั่งเช่าเนี่ยเราน่าจะมีอะไรบ้างเราก็จะสั่งซื้อ standard มานะครับในที่นี้เนี่ยเราก็จะใช้
ครับ
standard อะดีโนซีนกับ cordycepin เอาสองตัวเป็นพระเอกตัวนึงเป็นพระเอกตัวนึงเป็นพระรองนะครับ cordycepin เป็นพระเอกอะดีโนซีนเป็นพระรอง
ครับ นะครับ
เอช พี แอล ซี เนี่ย พอเราผสม สารเข้าไปแล้วเนี่ยฉีดเข้าไปในเครื่องเนี่ย มันก็จะออกมาเป็น peak แล้วเราก็วัดช่วงคลื่นที่เขาดูดกลืนแสงถ้ามันมีนะครับ
มันก็จะขึ้น
ใช่ครับแล้วมันก็จะขึ้นตรงนั้นเหมือนลายนิ้วมือคนนะครับมันจะไม่
ครับ
vary ไปขึ้นที่อื่นถ้ามันมีนะ
ครับ
ณ wavelength ตรงนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนั้น
ครับ
ทุกครั้ง
ทุกครั้งครับ
นะครับ ความรู้ตรงนี้เนี่ยเมื่อคนเราเลยเอามาใช้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยฉีดสารออกสาร standard เข้าไปก่อนนะครับเป็นตัวตั้ง
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วเราก็เอาสารที่เราสงสัยเนี่ย
ครับ
นะครับหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
ครับ
ฉีดเข้าไปดูนะครับ
ครับ
เราก็ดูซิว่ามันออกมาที่ wavelength เดียวกันไหมนะครับ
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บสมัยก่อนนะครับเราต้องมาคำนวณด้วยมือนะครับ
อืม
นะครับอาจจะวัด peak ความสูงของ peak หรือ area ของ peak นะฮะพื้นที่ แต่สมัยนี้ง่ายมากเพราะว่าเครื่องเขาคำนวณให้เสร็จ
ครับ
นะครับว่าในสารเราเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับ
ครับ
แล้วเราเนี่ยก่อนที่จะฉีดเนี่ยเราเตรียมตัวอย่างเนี่ยเราทำการไดลูท มากี่เท่าอย่างไรนะครับเราก็คูณกลับเข้าไป
ครับ ครับ
เราก็จะได้สารตั้งต้นนะครับว่าเออโจทย์ที่เราได้มานั้นอ่ะมีจริงไหมมีเท่าไหร่
ครับ
นะครับ อันไหนที่ไม่มีมันก็มันก็ออกมาชัดเจนว่ามันไม่มี
Dilute คือการทำให้เจือจาง
แต่ไม่เจือจางครับ
อ่า มันมันต้องไดลูทก่อนเพราะว่าเครื่องเนี่ยเขาตรวจสารได้ปริมาณที่เล็กมากๆแล้วถ้าถ้ามันเยอะเกินไปมันก็
ที่น้อยมากๆมันก็จะล้น
เรียกว่าอะไร มันล้นใช่
ล้นพีคนะครับ
พอมันล้นปุ๊บมันเลยคำนวณไม่ได้นะครับเป็นที่มาที่ทำไมมันต้องทำให้เจือจาง
อ่าครับ ครับ
แล้วเราค่อยมาคูณกลับ คราวนี้ก็มาตอบคำถามอีกข้อหนึ่งว่าแล้วถั่งเช่าสกัดในท้องตลาดมันต่างกันยังไงผมพูดได้ง่ายๆเลยว่าถั่งเช่าในท้องตลาด ก็คือที่สกัดแล้วละลายน้ำเหมือนกัน แต่สารออกฤทธิ์ มีหรือไม่มี นะครับมันแตกต่างกันตรงนี้แต่ถ้าถามอาจารย์ว่าเอ๊ะแล้วถ้าคนข้างนอกเนี่ยอยากรู้ว่าเอาแล้วถั่งเช่าที่ แบรนด์นี้ยี่ห้อนี้เนี่ยมีสารออกฤทธิ์ไหมทำไงได้บ้าง
โอ้ต้องส่งวิเคราะห์อย่างเดียวเลยนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อที่กรมกระทรวงสาธารณสุขมีรับวิเคราะห์ใช่ไหมคะ
ที่จำได้นะครับก็จะมี Biotech
อ่า
Biotech รับวิเคราะห์ cordycepin
ครับ
ตัวอย่างหนึ่ง หนึ่งชิ้น
สามพันห้า
สามพันห้าร้อย บาท
ค่ะ อันนี้เป็นเพราะว่า
นะครับ
standard เนี่ยนะคะที่ใช้เนี่ยแค่ สิบ มิลลิกรัม ราคา แปดพัน บาท
ครับ
แพงมาก
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นค่าวิเคราะห์ก็เลยแพง
ครับ
นะคะ
คราวนี้เนี่ยพอเรามานั่งดูค่าวิเคราะห์นะครับมันก็เลยทำให้หลายๆท่านเห็นว่ามันเป็นช่องโหว่นะครับโดยเฉพาะผู้ผู้ที่จำหน่ายที่เรียกว่าไม่บริสุทธิ์ใจนะครับ เคลมว่าเป็นถั่งเช่าสกัดเหมือนกัน แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าถั่งเช่าสกัดเนี่ย ก็มาจากถั่งเช่าที่ต้องมีวัตถุดิบที่ดีก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าถั่งเช่าที่วัตถุดิบไม่ดี พูดง่ายๆว่าไม่มีสารออกฤทธิ์เลย หรือมีสารออกฤทธิ์น้อย ไม่ว่าจะสกัดให้เข้มข้นออกมายังไงสารออกฤทธิ์
มันก็ไม่มี
มันก็ไม่มี สิ่งที่เป็นตัวตั้งราคาของถั่งเช่าคือสาร cordycepin นะครับ เป็นพระเอกของเขา cordycepin เนี่ยเป็นจุดตั้งของราคาถั่งเช่านะครับ ท่านถ้าถ้าท่านอาจจะเคยลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูก็น่าจะเห็น สาร cordycepin เนี่ยราคาสูงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าท่านเจอถั่งเช่าที่ถูกมากๆก็ คิดไว้ได้เลยว่า ความน่าจะเป็นที่จะเจอสาร cordycepin นะครับ มันก็น้อยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งถามว่าค่าวิเคราะห์ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะครับ ถ้าท่านไปเจอถั่งเช่าในท้องตลาดกระปุกละ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย แล้วก็เคลมว่ามีสารออกฤทธิ์ ท่านจะรู้ได้ยังไง ไม่มีทางรู้ได้เลยยกเว้นส่งวิเคราะห์ สามพันห้าร้อย บาท มันก็เลยเป็นช่องโหว่ที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งที่ว่า เอ๊ะ อันนี้ก็น่าจะดี น่าเชื่อถือ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าสารออกฤทธิ์มีเท่าไหร่ เพราะว่าค่าวิเคราะห์มันก็เกินราคาสินค้าไปแล้วนะครับ ยกเว้นเราก็เจอ ถามว่าเราเจอไหม คนที่ตั้งใจจะบริโภคจริงๆ เขาก็ซื้อของเราเนี่ยส่งไปวิเคราะห์ข้างนอกนะ อย่าลืมว่าทางเราไม่รับวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่เป็นกลาง นะครับถ้าท่านอยากจะวิเคราะห์เนี่ยก็มีที่อื่นที่ เป็นกึ่งเอกชนหรือเป็นกึ่งรัฐบาล
รัฐบาล
ที่เขารับวิเคราะห์อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าสงจะสงสัยตัวไหนถั่งเช่าแบรนด์อะไรส่งไปที่นู่นนะครับ ไม่ต้องส่งมาที่เรานะครับ
เราไม่รับ
แต่ว่าเรารับรองของเราเองนะครับ ในเรื่องสารออกฤทธิ์แล้วเราก็เป็นแบรนด์เดียวเลยตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาที่เรากล้าลงไว้บนฉลากในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยที่เรารับรองสารออกฤทธิ์เพื่อควบคุมคุณภาพ ทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้บริโภค คือแบรนด์อื่นจะเป็นยังไงเราไม่ทราบ แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นมาตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่เราให้ความรู้เกี่ยวกับการดูถั่งเช่านะครับ
ในแง่ของ อาจารย์ทางเคมีนะครับ เออเวลาถ้าท่านดูกราฟนะครับอาจจะมีบางบริษัทเนี่ย ก็เอาเอากราฟวิเคราะห์คอร์ไดซิปินมาเปรียบเทียบกันนะครับ ขอให้ท่านดูหน่วยให้ดีนะครับ ว่าเขาเปรียบเทียบเนี่ยยืนบนหน่วยเดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่เอาหน่วยอันนึงเป็นมิลลิกรัม อีกอันนึงเป็นไมโครกรัมในหนึ่งมิลลิกรัมมีพันไมโครกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามิลลิกรัมเนี่ยนิดนึงแต่ถ้าเอาพันคูณเข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับให้เข้าใจง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเอ่อถ้ามีกราฟเปรียบเทียบนะครับกรุณาสังเกตให้ดี
ครับ ครับ
นะครับ
ในท้องตลาดเนี่ยบางทีท่านขอดู นะครับว่าเอ้ยมีสารออกฤทธิ์เท่าไหร่เนี่ยแล้วท่านจะมั่นใจได้ยังไงว่าที่เขาส่งให้ท่านดูเป็นของจริงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือทางทางเราเองเนี่ยเรารับรองบนฉลากเลยนะครับหรือท่านเจอแบรนด์ใดก็ได้ถ้าเขากล้ารับรองบนฉลาก นะฮะอันนี้ก็คือเรียกว่ามั่นใจได้ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่าการรับรองสารออกฤทธิ์บนฉลากเนี่ย
ต้องอย.อนุญาตนะครับ
ถูกถูกต้องอย.ต้องอนุญาตนะครับ
เขียนเองไม่ได้นะครับ
ใช่ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกแฟกต์หนึ่งที่เราสามารถให้คำแนะนำได้ ครบถ้วนนะครับในการแยกถั่งเช่านะครับฝากติดตามนะครับหากท่านเห็นว่าคลิปมีประโยชน์เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์นะครับเราพบกันใหม่ใน episode ถัดไป
ของดีราคาถูกมากๆให้สังเกตนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทั้งทั้งเราเองเนี่ยเคยสุ่มในท้องตลาดมาวิเคราะห์ สิบสาม
ครับ
ยี่ห้อนะครับ แต่ด้วยมารยาทเราเปิดเผยไม่ได้ หลายๆยี่ห้อเลยแทบจะไม่มีสารออกฤทธิ์
ครับ
บางยี่ห้อมีน้อยมาก ก็แล้วแต่ผู้บริโภคขอให้ตั้งสมมติฐานไว้นะครับ
คือที่เราต้องออกคลิปนี้ออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่อยากให้ ชื่อเสียงของถั่งเช่านะครับต้องพูดว่าเป็นชื่อเสียงของถั่งเช่านะครับเพราะว่า
โดยภาพรวม
ภาพรวมแล้วถั่งเช่าเนี่ยเขามีศักยภาพค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับจากหนังสือที่อาจารย์ได้รวบรวมงานวิจัยเนี่ยมีเยอะมากนะครับหลายร้อยชิ้น แต่ว่าถั่งเช่าที่ดีต้องมีสารออกฤทธิ์นะครับคนที่ จำหน่ายถั่งเช่าที่ไม่มีสารออกฤทธิ์ผู้บริโภคหลงซื้อไปนะครับกินแล้วไม่เห็นผลเกิดอะไรขึ้นมันคือเสียชื่อไงครับดังนั้นเราเลยอยากมาตอกย้ำความสำคัญของการเลือกถั่งเช่าเลือกยังไงให้ถูกต้องถั่งเช่าดีดูได้อย่างไรนะครับก็ในวันนี้พวกเราเองก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ episode ห้านะครับในวันนี้สวัสดีครับ